ก็ อันนี้คือทำเองครับ อ่ะน้องก้าววางบ้างน้องก้าววางน้องก้าววางสิน้องก้าววางตรงนี้
แมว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 
เอาวางวาง
แมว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 มา
เฮียการ์ต่ออะไรครับ
มาตู่
อันนี้ต่ออะไรครับ
ต่อเลยครับ
ตัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
จีโด
เลโก้
จีโด
เลโก้
เป็น
เลโก้ใช่ไหมครับ
เป็นเป็นเป็น แมวเป็น
มันเขย่าไว้ ไม่เขย่าถ้าไม่เขย่านี่ลงได้อยู่เนี่ย